สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสำบายดีอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนจ้า พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์คือเก่า มากินข้าวแลงนำกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้ตำแครอทใส่อัน หัวสวีทจ้าหัวผัก อันนิวซีแลนด์เขาเอิ้นหัวสวีทเนาะจ้ะบ่ฮู้ว่าภาษาไทยว่าจั่งใด ได้ทอดปลาทูสองโตจ้า แล้วก็อันโอ้ยคือหนักแท้เฒ่าผัดไก่ใส่อัน หน่อไม้ฝรั่งจ้าพี่น้องจ๋า แล้วก็ ผัก คือเก่าอยู่สวนแล้วก็มีบัก แตงผักสลัดคือเก่าจ้า
Hmm.
พริกหวาน พ่อใหญ่ได้อบปลาคือเก่าจ้ะช่วงนี้ให้กินปลากินข้าวสวยจ้ะมื้อนี้กินข้าวเจ้า มาเด้อจ้ะพี่น้องมาเด้อ
ครับ
กินข้าวนำกันจ้า
All right.
ก่อนสิกิน we say thank you to all the F C first.
Mm-hmm.
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้น่ารักสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อโอ้ยสาวอุบลก็ได้ลิ้นพันกัน ขอบคุณหมู่พวกเพื่อนทั้ง YouTube เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะ มาเด้อจะกินข้าวกัน Charlene, come have dinner with us. Today we just have a carrot salad, fried mackerel, and I stir fry um chicken, um what do you call?
Asparagus.
Asparagus. นี่คือหน่อไม้ฝรั่งเด้อจ้ะพี่น้อง Asparagus. Is that correct?
Asparagus.
Asparagus.
Yeah.
Sorry. โทษพี่น้องจ๋า กับบ่บ่เป็นหยังเนาะจ้ะคนเฮาเว้าผิดเว้าถูกเว้าใหม่ Asparagus.
That's it.
อ่า มันต้อง มันต้องมีตัว S S
Yeah.
ตัวตัว S ลงท้ายจ้ะ สาวอุบลเข้าใจว่าตัว T พี่น้องบ่แม่น อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะภาษาอังกฤษวันละคำเหมือนเดิมมาพี่น้องกินข้าว มาเด้อลูกหลานน้องฝนไอเอ็มมากินข้าวแม่ เอฟ ซี ทั้งลำลูกกามาเด้อจ้า เจ แอล น้องหนูน้องเกล น้องมาลี่มาจ้า ประเพน เอฟ ซี ที่น่ารักของเฮา น้องอูมกินยกครัวนอนำกัน น้องหอมมาเด้อละน้องจิตแครีฟาร์ม
Mm.
เอาเลยจ้าน้องกายคือสิแม่นลูกชายมาแต่เฮ็ดงานแล้วกามแฮปแล้วนะมาพี่น้องจ้ามากินข้าวมาเด้อจ้าเด้อเอิ้นเบิดสุผู้สุคน พี่น้องฟังลาวฟังเบิดสู่หม่องสู่บ่อนจ้าอืมมาละกินข้าว
Yeah.
เอาจานมาหน่อยบ่เข้ากล้องก็ได้กินพร้อมกันให้มันแล้วลูกชายเขาก็มาจ้ะ
Crikey, I haven't had normal rice for ages.
Yeah, yes. พ่อใหญ่ว่าบ่ได้กินข้าวสวยโดนเติบแล้วข้าวเจ้านะจ๊ะอืมหมดแล้วอืม
Yeah, yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยลูก
Hello.
<laughs> เห็นหน่อยๆก็เอาพี่น้องเขาก็มาหอนหิวข้าว
You're right.
แล้วก็เอายกไปเป็นโตโลดลูก
How was dinner last night?
Mm.
โอ้โห
Missed out.
Mm.
Miss out complete.
Good.
Actually, that's very, very nice.
Whatever I had as kid. David.
You said the beef, um, Penang beef quite nice, wasn't it?
The muscle, yeah, beautiful.
ไปกินกินข้าวร้านอาหารไทยเมื่อวันเกิดพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บกว่าคู่หม่องแซ่บบ่อนว่าโพดชูรสได้พี่น้องเขาเจ้าสิมีฝีมือของเขาเจ้าเองอยู่ ยอมรับว่าแซ่บของเขาเจ้า อืม
That's really well priced too, actually.
อืม แล้วก็บ่แพงนำพี่น้องเอ้ย คิดว่ามันสิอู้สิแพงคักบ่
Which one is it?
The one right on the um.
Next to the beach.
Mm.
Oh, okay.
อืม ติดทะเลเลยตอนนี้ ร้านอาหารเขาเจ้า แต่ว่าบ่ได้ฟิล์มให้เบิ่งพี่น้องคนหลายแฮงเกรงใจเขาเจ้า
Was it just you two?
อืม
Mm.
Was it just you two?
Mm-hmm.
อืมแซ่บแซ่บบ่ล่ะ
It's only a hundred and I think a hundred and six.
Mm, sorry.
Hundred six. อืมอืมตำหัวสวีทก็แซ่บพี่น้อง เอาผสมใส่อั่นแครอทหัวหนึ่ง
What is that?
Sweet, you know the um,
Like a turnip.
อืม
Oh, it's a lot like papaya, kinda.
อืม That's what I just said to the F C. ขนาดลูกชายว่ายังคือคือบักฮุงพะนะ คือตำบักฮุงพะนะ
That's quite spicy, that. Ooh.
Oh, that one.
Mm.
อืม I put cup of chili on it.
Mm.
อืม
Who's Jack?
It's quite nice. Put some more juice in the rice a little bit.
That's like your papaya you had last night.
Mm.
Oh, they get bit of papaya in the restaurant.
No, not here.
No.
They do sell frozen um, shredded um, papaya here, but I don't know what it's like.
No, it's not good.
Mm.
Mm.
Why don't they just import it?
Oh no, eh?
Sure. They might do.
I see a lot um, a lot of YouTube YouTube friend from like America, Europe. They got a lot of papaya.
Hmm.
เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งอเมริกาทั้งยุโรปมีบักฮุงกินเนาะจ้ะ
I'm not sure. Maybe they do sell it here, but I've never seen it. I've never seen it in any of the Asian shops we've been to.
They have, but the, the right one,
Mm.
not the green.
They sell the other ones, don't they? The little, the little round ones.
Yeah, but they uh, are really better.
Different, aren't they? Mm.
They're not nice.
Mm.
เขาขายอั่นสาวอุบลซื้อมาตำเทื่อหนึ่งพี่น้องบักฮุงหน่วยปอมๆขมขมกินก็สิบ่ได้เสียดายเงินหน่วยหนึ่งถึงเจ็ดแปดดอลผักกาดหินอยู่สวนพี่น้องมีต้นเดียวนี่นะเจ้าเจ้าลิแต่ใบเรามากินบ่กล้าลกร้านแล้วตาย <laughs> มีต้นเดียวอีกก้อนหนาวนะ
Mm-hmm.
อืมหนาว <laughs> mouthful ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับ
บ๊ายบายจ้า
Come up.